เธอลูกปืนมันยกไอ้เหี้ย โคตรปั่นไอ้เหี้ย
เพื่อนกูก่อนสัส
จัดจัดจัดนี่เจเอามานี่ชุดกินที่สุด โชว์ให้มันรู้ดิอนุภาพปืนนี้สัตว์กับ Groza ไหนแรงแรงกว่ากันในสัตว์โชว์ไปดิ เฮ้ย
โอ้โห
เท่าไหร่วะ เอาดิ ตายง่ายวะมันรุ่นเหรอวะ
ทำไมมันแรงขนาดนั้นเลยเหรอ
ไอ้นี่มันรุ่นเหรอวะมันรุ่นกันอ่ะ รุ่นอยู่ไอ้สัตว์
ปืนผมโกงไงวะไอ้เหี้ย
เออไอ้เหี้ยมืดเลยไอ้เหี้ย
มาตึงเลยว่ะ
แก่
เออ เซ็งว่ะเหี้ยมีคนแรงน้อยอยู่ในตี้แล้ว ไม่มันเลยว่ะ
เฮ้ยกูจะขึ้นไดมอนด์แล้วไอ้เหี้ย เรากูแป๊บ
ดีนะไอ้แต่ดีแรงขึ้นเลยไอ้สัตว์ไม่งั้นพูดมากระทบกูด้วยเลยไอ้เหี้ย
ปืนไม่มี
โหมุดริมตึมเลย เจ็บตัวหนึ่งวิ่งไปทางสามชั้นนู้น
ถามจริงกับปืนน้องน้อง
เอาอยู่ในบ้านเลย
มุดริมชั้นหนึ่งฝั่งขวาตัวหนึ่งอ่ะพี่กีน
เอามาที่เรา
ผมแฟดตรงบันไดให้พี่
เออไปเลยไปเลย
แฟดแล้วพี่
อยู่ตรงบันไดชั้นสาม
ใช่ใช่เอาขึ้นชั้นสาม
รออยู่รออยู่
โอเครอรอแป๊บนึงพี่ สวยพี่
เกี่ยวตัวนึงมันมันมันติ๊กสองตัวนึง
พี่กีนเอาโชกไหมพี่แล้วก็ ท้ายสไน
อะไรพี่ลองให้หน่อยดิ
เฮ้ย เจ็บไปเจมส์ เหี้ยแม็กหมด
มันอยู่ในบ้านพี่จะทำไม่ได้
อันนี้ไอ้เชื่อมน็อกเชื่อมน็อก
เจ็บไอ้เหี้ยเลยไม่สามยาเสร็จแล้วอ่ะ
เดี๋ยวหลบไว้
หลบอยู่หลบอยู่
แปดนัด
เอา
ผมยาแบบ
ในบ้านในบ้านพี่อยู่ในบ้าน
ในบ้านในบ้านในบ้าน
ตีละ โอ้โหเหี้ย
แค่แปดนัดกู
โล่งไปว่ะเหี้ย
ใครไม่รู้เกี่ยว
ไอ้สองวะสองวะ
อะไรพี่ปืนพกพอ
เปิดประตูออกมาแจน ไอ้วิ่งเข้าไปอยู่ตรงซ้าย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 ออกซ้าย พี่กีนน็อกสองไอ้แจน
พี่กี้ก่อนพี่กี้ก่อนพี่กี้ก่อน ไอ้กูติดแฟดอ่ะอ๋อ
ว่ามันมันดักกันหน้าสะพาน
เออใช่
อ่ะ
อยู่ในข้าง
สะพานข้างสะพานแน่เลย
ข้างๆแน่เหรอ
ฝั่งขวาฝั่งขวาฝั่งขวา
หรือว่าใต้ตีนเหรอวะ
เฮ้ยหน้าหน้าหน้าหินเลยสองตัว ขวาขวาน็อก
เฮ้ยตัวนึงขวาเจ็บได้แจม
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
ก็มีข้างล่างอีกแล้วมีข้างล่างอีกที่มันดักอ่ะ ฝั่งบันไดมั้งกูดูไปนะ
ใต้ตีนใต้ตีนพี่
แถวใต้สะพานแถวใต้สะพานแถวแถวใต้เลย
ตัวนึง
เฮ้ยมันอยู่ลึกมันอยู่ลึก
ฝั่งตัวหนึ่งฝั่งตรงข้ามเรามันจะวิ่ง
ใต้สะพานใช่ไหม
ใช่ใช่ข้างล่างเลยนะ
โอเคเพื่อน
น่าน่าชิงกันเลยแจม
เออโดนน็อกว่ะ
เฮ้ย
น็อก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 ให้น็อก
เอากล่องได้แจม
เฮ้ยเฮ้ยข้างหลังเหรอ
ชั้นหนึ่งชั้นหนึ่งชั้นหนึ่ง ขวาขวากำแพงกำแพงเจ็บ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 กำแพงเจ็บ
ใต้สะพานแน่
ยูเห็ดเหรอพี่กินที่พี่ยิงเนาะ
ใช่ใช่ข้างนอกชั้นหนึ่งข้างนอกนะ ตัดไปลูกนึงตัดซ้าย
แล้วก็พี่
อาจจะอาจจะชุดเราแล้วเจ๊
แล้วมาจากตีเฟอร์รี่แน่เลย
ตายพี่ ตาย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 
สวยพี่
น่ายอ่า
เอลอาเหลืองนะพี่กิน
เอาเลย
โหยเฮียดีนะมันยิงผมไม่โดน
เออดีเฮีย ถ้าแม่งคมๆคือเอาเราไปสอกเลยบูมเราเปิดสัตว์อ่ะ
อย่าใช้คำนั้นได้ป่ะผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่วะถ้าถ้าถ้าสมมตินี่
เอาแล้ว
ซ้ายขวาเลย
ไปเดี๋ยวห้องน้ำปะ ไม่ได้
ไม่เด็ดแล้วพี่เจม เฮ้ย นี่มันซ้ำอย่างเดียวเลย
เฮียแล้วไม่
โคตรเหี้ย
เฮ้ยเอา
เฮียเจมส์ทำไมมาทำกับมึงอย่างนั้นน่ะ
นั่นน่ะ
กูระเบิดเข้าไป
ลองโดดังนะ
เออระเบิด
พี่พี่ระเบิดไป
เออระเบิดเข้าไป
เปิดเลยพี่น้องตัวหนึ่ง ไปไปอีกลูกหนึ่ง
โอเคจบ
เฮียมันยิงเฮียเจมส์แบบโคตรเฮีย
ไอ้เหี้ย หมดแม็กอะไอ้สัตว์สำหรับกู
ไอ้เฮียมันยืนยิงมึงแบบอย่างเงี้ย อย่างเงี้ย
หมดแม็กซ์กูอ่ะ
ผมไปแล้วพี่ ลองแล้วพี่กินลองแล้ว
น้องน้องพี่ระเบียงน้องระเบียงน้องระเบียงซ้ายนะพี่
เออเรื่องเลย
ผมไปช่วย
เมื่อกี้ระเบียงขวาตอนนั้น แต่ถ้าเอออยู่อยู่อยู่ห้องกลางนั่นหรอ เปลี่ยนที่จะตายเหี้ยดีนะบอกทัน
ออกมึงได้ปะยังไม่ไม่ไม่
ถ้าเปิดประตูอะ
มันจะชุบกันเหรอพี่กิน
ไอ้กูระเบิดเข้าไปให้กูระเบิดเข้าไปให้
ประตูประตูกลางเลยพี่นั่นแหละพี่
เออ อุ้ย ไอ้เจกูระเบิด
เชื่อจำไม่ได้
เมื่อกี้บนเขาหนอกอ่ะ
โอเคพี่
เพื่อนมันอีกตัวคือบนเขาปะวะ
แม่งต่อดิ
น่าใช่นะพี่
ใต้บ้านเราเปล่า
เออ
ไม่ก็อยู่บ้านสองชั้นนะพี่
ไม่ใครโดนแบน
ไม่สองทางพี่อยู่พี่อยู่เมื่อกี้ไม่ใช่ไม่ใช่เจ
อ๋อ ในเรื่องไม่มี
นี่นี่นี่น้องขวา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 หน้าพี่หน้าพี่หน้าพี่
โอเคพี่
น่าจะชุบกันป่าวะพี่
หน้าพี่เลย น่าใช่ เนี่ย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 ขึ้นไปเจอเลย
แพ้ซ้ายให้อยู่
เสร็จแล้ว
เฮีย
มันชุบด้วยว่ะ
อ่า
ปีเก้าศูนย์
ใครเจ็บคอวะเมื่อกี้ อะไรติดคอวะ
จอมทำลายล้างติดคอ
มันมีคีย์บอร์ดป่าวะมีเมาส์ป่าวะไอตัวสองตัวเมื่อกี้
เยี่ยดิเขาใช้สมองในการใช้เอา
อ๋อโอเค
พี่
ต้นไม้นี่ขาดไปเดียวเลย
เจ็บแล้วพี่กินโดนอีกนัดหนึ่ง
พี่ถอย
น็อกอะน็อกอะ
เออสวย
มีอีกตัวหนึ่งอยู่ขวาขวาแถวแถวห้องน้ำ หน้าไปชุบ
พี่เองแล้วพี่
เออถ้าถ้ามันชุบแล้วขวามีสองซ้ายมีหนึ่งเว้ย เนี่ยแล้วก็ไป W ตรงเนตตรงที่สาม เดี๋ยวกูรอพวกมึงก่อน
หน้าผมเลย
อยู่แถวหน้ากูเลยแหละ
เฮ้ยโอ้โหเฮียแม่งนอนอยู่กูได้ไงอ่ะ โอ้ไปแล้ว
เอาเฮีย
เว้ยเอ้ยแม่งรอดอีก อยู่ต้นไม้นี้พี่กิน
เออพี่หาตัวซ้ายอยู่เจ
เอาดิเจหลังมาเลย
โอ้โหที่ยิงไม่โดนเลยสัตว์เดี๋ยวท้ายบอลท้ายบอล
เฮ้ยพี่เฮ้ยโอ้โหติดซ้ำนะพวกเวนเอ้ย
พยายามระวังแม่งอยู่ไหม
เพื่อนมึงซ้ำเพื่อนกูก่อนไอ้สัส
จัดมาดิจัดมาดิจัดมาดิเจเอามาดิชุดกินที่สุด มึงโชว์ให้มันรู้ดิอนุภาพปืนนี้สัตว์กับ Groza ไหนแรงแรงกว่ากันในสัตว์โชว์ไปดิ
เฮ้ย
เฮ้ยเออ
โอ้โห
ไม่เท่าไหร่นี่หว่า เอาดิ ไอ้ที่ไม่ไม่มึงตายง่ายวะมันเป็นนุ่นเหรอวะ
ทำไมปืนนี้มันแรงขนาดนั้นเลยเหรอ
ไอ้ที่มันนุ่นเหรอวะมันคือนุ่นกันอะ
เชี่ยแม่ง
ไอ้ที่ปืดเดียวหายเลยสัตว์
เฮ้ยปืนผมโกงไงวะไอ้เหี้ย
เออไอ้เหี้ยมันปืดเดียวเลยไอ้เหี้ย นี่จัดเชี่ยปืนไม่โคตรแรง
ใช่ P เก้าสิบ ไอ้ปืนมันกระดุกกระดิกได้ด้วยเหรอวะ เหี้ย มึงทำเหี้ยอะไรเจ
ฮะ
มึงปืน
แล้วปืนมันยกไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย เฮ้ย เฮ้ยมึงว่างเหรอ
โคตรปั่นเลยเหี้ย
เจ๊
ปั่นเกิน
เฮ้ย
เหี้ย
เหี้ยอะไรอ่ะ
โอ้
มองเป้าเห็นได้ไงวะเป้าเหี้ยเนี่ย
ปืนมันโคตรเหินเลยเหี้ย
เจ๋เมื่อกี้ไอสัตว์
เฮียมันหายไปเลยว่ะ
ถ้าสมมติอยู่หินอะ
เออกูเห็นละ
เฮ้ยซ้ายของหินปะเจ นิดเดียว
เออใช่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  หมอยมันโผล่มาอยู่เว้ยหมอยแรกออกมาเมื่อกี้
Fire the hole
แล้วเขาก็ขยันเขียนนะไอ้เหี้ย
ว่างไอ้เหี้ย
อันแน่
เฮ้ยมึงทำอะไรวะ
ไม่แค่นี้แม่งนินจาปะเนี่ยไอสัตว์ ไอ้เหี้ยนี่กวนตีนนะเว้ยกูไม่ไหวแล้วนะ มันนี่มา
เปลี่ยนโชว์แล้วเปลี่ยนโชว์ไหม
ห่วย
เฮ้ยมันต้องการอะไรวะ
เฮ้ยเหี้ย
มันยิงมึงไม่โดนนะ
เออ
เฮ้ย ปืนส้นตีนนี่แม่งขยับยากใช่ไหม